สวัสดีครับแชมเปี้ยนครับโอ้โหหน้าตานี่หล่อเหลามากกว่าเดิมเลยนะ
สวัสดีครับผม
ปกติก็หล่ออยู่แล้วนะวันนี้ได้แชมป์มาหล่อกว่าเดิมอีก
แชมป์แชมป์แชมป์ยังได้ครับ ครับผม
เป็นไงวันนี้ลูกเกมเป็นไง
ก็ทำได้ตามแผนครับ
ตามแผนที่วางไว้
เสริมเสริมเสริมหมัดมาครับ
แผนแผนที่วางไว้วางมายังไง วันนี้
ก็พี่ซิ่งเขาเสริมหมัดเสริมศอกครับว่าพี่เขาก็โดนโดนไม่ได้ครับ
อ๋อ คือยอดอีทีมองไปศึกษาเทปเก่าๆเขาคือโดนไม่ได้
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยล่อซะสองนับเลย
ครับ
นะ จังหวะยกแรกโดนอะไรนับ
ฮุกฮุกซ้ายครับ
ฮุกซ้าย
ครับผม
นับที่สองยกไหน
ยกสี่ครับ
ยกสี่ทิ่มขวาตรงเลย
ครับผม
โอ้โห นี่ขวาตายซ้ายสลบเลยนี่
ครับ
นะครับ ก็พอใจผลงานของตัวเองไหมวันนี้
ก็พอใจครับ
พอใจมาก ๆ เลยเนาะ
กดดันมากเลยครับ
เหรอ ก่อนชกกดดันกดดันเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ครับ ดันครับได้ชิงแชมป์นะครับกดดันครับ
ไม่เคยเลย นะ ตอนเด็กๆนี่คือใฝ่ฝันมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากจะเป็นแชมป์ช่องเจ็ด
ครับ แล้วก็เวทีมาตรฐานด้วย
ตอนเด็กๆเราดูเราดูใครเราดูใครตอนเด็กอย่าห้ามตอบพี่ซิ่งนะไม่เอา ไม่เอาพี่ซิ่ง
ก็ดูพี่ๆครับที่มวยเงินแสนนะครับดูดูหลายคนเลยครับ
อ๋อดูพี่พี่ อ๋อ อ่าหลายคนนะครับ ตอนเด็กๆใฝ่ฝันว่ายังไงบ้าง
ก็อยากได้แชมป์เวทีมาตรฐาน
อ่าอ่าอ่า
ทุกเวทีเลยครับ
ดูวิธีเลย
ถ้าเป็นไปได้นะครับ
เออแล้ววันนี้ได้ได้มาแล้วตามที่เราฝันไว้แล้วรู้สึกดีใจขนาดไหน
ครับ ดีใจมากครับ
อืม นี่ความหวังหมู่บ้านเลยวะเนี่ย
ใช่ครับ
นะที่ที่เกษตรสมบูรณ์นี่เปิดดูทั้งอำเภอเลยไหม
พี่ซิงว่าแพ้มาสามสี่คนแล้ว แล้วโมเล็กต้องแจ้งเกิดให้ได้ครับ
เออ ใช่ไหมก็เลยกดดันก็เลยกดดันมาก
ใช่ครับกดดันนะครับ
อืม ได้ฉีดเยอะไหมวันนี้
ได้เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นจากใครบ้างครับ
จากพี่บอมเกินครับ แล้วก็สไตล์ครับลูกพี่ครับ
อ๋อ หลายคนก็รวมกันมา อ่า พี่เอกปัตตานีเหรอ
ครับ
อ่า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 มานี่สิครับโอ้ยอาจารย์นี่ไงเทรนเนอร์เทรนเนอร์คนนี้ไงที่ล่อเป้าให้อ่ะเออเออเออเดี๋ยวถามถามนักมวยก่อนเดี๋ยวค่อยถามเทรนเนอร์อ่า
ดีครับ
weight ร้อยสี่สิบปอนด์เรายังทำได้อีกสบายๆเลยไหม
ทำได้สบายครับต่ำสุดก็ร้อยสามเก้าครับ
อย่างนี้ สามเก้าทำได้สี่สิบสบายเลยอย่างนี้ก็ป้องป้องกันได้อีกนานสิ
ครับผม ครับ ครับผม
โอ้อย่างนี้มีคนแบบอยากจะชิงแชมป์เยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ได้เลยไหมกุหลาบดำอ่ายอดไอคิวได้หมดเลยไหม
ได้ครับ
ไม่กลัวใครทั้งนั้น
ครับ
อยากเจอใครดีกว่าไฟต์ต่อไป
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
แล้วครับ เราชอบมวยสไตล์ไหน ชอบชกกับมวยสไตล์ไหน แบบเดินเข้าหาเราหรือว่าฝีมือด้วยกัน
ชอบเดินเข้าหาครับ แล้วก็ได้หมดอยู่ครับ
เหรอแต่รู้เหมือนไฟต์ที่เราเจอกับเพชรอู่ทอง เราจะอึดอัดหน่อยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะเขาไม่เดินเหมือนกัน
ไป ใช่ครับ
แพ้เก่านะวันนี้เนาะ
ใช่ครับ
ถ้ามีโอกาสอยากจะลองอีกสักทีไหมกับเพชรอู่ทอง
อยากครับ อยากมากเลยครับ
อยากมาก อ๋ออ้าวถ้าเกิดป๋าชุนได้มาดูคลิปนี้ ก็คงจะจัดให้ในไฟต์ต่อไปเลยนะครับ อนาคตหลังจากนี้ มีตั้งเป้าไว้อีก หลังจากนี้ไหม
ก็ มีอยู่ครับ
อ่า มีมีวางไว้ขนาดไหนยังไง
ก็อยากจะมีอยากได้แชมป์
อ่าอยากจะคว้าแชมป์อีก
ครับ
ให้เยอะที่สุด
ใช่ครับได้เยอะที่สุด
ร้อยสี่สิบปอนด์ลุมพินีราชดำเนินอะไรก็ว่าไป
ใช่ครับ
ราชดำเนินตอนนี้ใครเป็นแชมป์อยู่ เห็นบอกว่า
ยอดเหล็กเพชรครับ
ยอดเหล็กเพชรเขาน่าจะสละแล้วมั้งเห็นเห็นเพชรมณีมรหลักบุญน่ะ จะชิงกับอ่าก้องไกลนี่มวยไทย
ครับ
เราก็ค่อยไปรอเจอผู้ชนะแล้วกัน
ครับผม
ใช่ไหมฮะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้าครับ
สิบเก้าถือว่ามามาเร็วมากนะ
นะครับ
มาต่อยช่องเจ็ดไม่กี่ไฟต์นี่เป็นแชมป์แล้ว
ครับผม
มาเร็วมากภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจมากครับ
ภูมิใจมาก ตอนนี้นี่กลับไปนี่ต้องไปฉลองปิดบ้านฉลองเลยไหมเนี่ย
น่า น่าจะมีฉลองครับ
ฉลองอยู่แล้วนะ
ครับผม
อ่าอ่าเอาวันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณป๋าชนครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เดียครับ
ครับ
ขอบคุณทีมงานพยัคฆ์ภูดินครับขอบคุณ
อืม
ขอบคุณ
ทุกคนเลย
ครับผม
โอเค อ่ะพูดไม่ค่อยเก่งแต่เตะหนักมากนะฮะ
ครับ
อาจารย์
สวัสดีครับ
เป็นไงเนี่ย เห็นล่อเป้าให้ โอ้โห
อ่า
แบบซ้อมหนักมาก เป็นไงลูกศิษย์คนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็มีระเบียบวินัยก็ถึงขั้นดีครับผม
อ่า
เด็กขยันเด็ก
ขยันฝีมือดีขยันเด็กมี
ครับผม ครับผมร่างกายดีไม่ยุ่งอบายมุขก็โอเคแล้วประมาณนี้
สิบเก้าเองนะ
ครับผม
คือยังยังพัฒนาได้อีกเยอะเลย
ครับ
นี่ขนาดสิบเก้ายังขนาดนี้ใช่ไหม
ครับผม
นี่แชมป์เส้นนี้เคยเป็นของพี่ซิ่งมาก่อนไหม
ไม่ครับผมเป็นแค่ร้อยสามห้าครับ
อ๋อรุ่นเล็กกว่านี้
ครับผม
เออเออวันนี้ต่อยได้ตามแผนเลยไหมฮะ
ก็ตามแผนครับมีหมัดมีศอกเสริมมาก็ช่วยกัน train กับพี่เอ็กซ์พี่ชาย
เออมัน
ครับผม
มันง่ายกว่าที่คิดไหมวันนี้ ลูกเกม
โอ้โหมันก็ง่ายเพราะว่าเราเราเราได้นับแล้วมันก็ต่อยง่ายแล้วครับมันก็ต่อยง่ายแล้ว
ได้ ได้นับก่อน อืมก็ต่อยต่อยง่ายเลย ก็เข้าทางเราหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมเข้าทางเรา
มองอนาคตของลูกศิษย์คนนี้ยังไงบ้าง
ก็น่าน่าจะไปได้อีกครับ น่าจะไปได้อีกเดี๋ยวแล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาสนับสนุนอยู่เขาดูแลอยู่ครับ
อืม ไปได้อีก อ่าอ่า เออ
นี่เห็นว่าเดี๋ยวจะเอาไปต่อยวันแล้วครับนี่ก็ดีใจแล้ว
เออโอ้โห
ดีใจแทนน้องแล้ว เอาไปต่อยวัน
นี่ล่าสุดป่าชุนก็ก็ไปคุยกับวันละ
ครับผมใช่
อย่างนี้ก็มีโอกาสสิใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้เป็นไง ถ้าเกิดต่อยวันเป็นไงบ้าง ดังเลยระเบิดเลยค่าตัวเยอะด้วย
ครับ
เปลี่ยนสไตล์นิดนึงครับเพราะว่าวันไม่ไม่ได้แล้ววันอ่ะ
นะนะเออเออมัน
มันต้องแบบมีลูกบ้าลูกอะไรนิดนึง
อืม มันก็ต้องปรับกันได้แหละ
ครับเปลี่ยนสไตล์นิดนึง
ตาปรับได้อยู่แล้วนะครับเอ่
ครับผม
อวันนี้พอใจผลงานลูกศิษย์
ก็พอใจครับพอใจ
ต้องมีอะไรไปปรับอีกไหมหลังจากนี้
ก็มีครับ ก็มีมีครับ
มีอยู่แล้วนะ
ค่อยค่อยแต่งกันไปแต่งกันไปครับผม
ค่อยๆว่ากันไป อืมอ่ะขอบคุณใครบ้างครับอาจารย์
โอ้โหอันดับแรกเลยก็ต้องขอบคุณป่าชุนพี่เดียครับที่
ครับผม
อ่าให้สิทธิ์น้องน้องเขาได้ชิงแชมป์แล้วก็ขอบคุณกำลังใจทุกคนแล้วก็ทีมงานพยัคฆ์ภูดินครับ
ครับ ครับ ครับ
ฮะวันนี้พวกผมทำได้แล้วครับ
อ่า
ก็โล่งอกดีใจครับ แพ้มาสามคนรวดเลย
เหรอพี่ซิงก็ดูแลนักมวยในค่ายทุกคนเลยเหรอ
ครับผม
เป็นล่อเป้าให้ทุกคนเลยเหรอหรือไง
ครับครับก็ ก็แทบทุกคนเลยครับ ก็ช่วยกันกับพี่เอ็กซ์ช่วยกันกับกับอาพาธ
อ๋อ อ่า โอเค
ก็ ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ